สวัสดีครับ วิธีการเปิดบัญชีออนไลน์นะครับของธนาคารกรุงศรีนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเปิดบัญชีออนไลน์นะครับโดยที่ว่าไม่ต้องไปธนาคารนะครับผม ตรงนี้ก็จะเปิดบัญชีผ่านแอปพลิเคชันของกรุงศรีนะครับชื่อว่า KMA นั่นเองนะครับผมก็คือทำการโหลดแล้วก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับมีทั้งเอ่อ iOS นะครับแล้วก็ Android นะครับแล้วก็ ทำการติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับเมื่อทำการติดตั้งแล้วก็เปิดเข้ามาเลยครับหน้าแรกนะครับก็จะเจอหน้านี้ครับจะเป็นหน้ายินดีต้อนรับเอ่อเข้าสู่กรุงศรีโมบายนะครับตรงนี้ลำดับต่อมานะครับการลงทะเบียนเปิดบัญชีออนไลน์นะครับก็คือเรามาดูข้างล่างครับสังเกตเมนูตรงกลางนะครับจะเขียนว่ากรุงศรีจัดให้นะครับกดโอนเติมจ่ายฟรีนะครับตรงนี้นะครับกดคลิกเข้าไปเลยนะครับผม แล้วก็มาถึงลำดับต่อมานะครับหน้าต่อมานะครับก็คือจะเข้าสู่หน้า รายละเอียดนะครับ จะแจ้งเกี่ยวกับเงินฝากออมทรัพย์จัดให้ออนไลน์นะครับตรงนี้แล้วก็มาดูตรงนี้ครับด้านล่างนะครับจะเป็นเงื่อนไขนะครับฟรีไม่อั้นนะครับกดเงินจ่ายบิลโอนเงินนะครับผมแล้วก็ ตัวนี้นะครับเงื่อนไขนะครับแล้วก็บัญชีเงินฝากออมทรัพย์นะครับประเภทไม่มีสมุดคู่ฝากนั่นเองนะครับผม แล้วก็เปิดบัญชีไม่มีขั้นต่ำนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือว่า เปิดง่ายไม่ต้องไปสาขานะครับผมตรงนี้ลำดับต่อมาครับเรามาดูด้านล่างนี่ครับก็คือว่าจะมีคำว่าเปิดบัญชีนะครับเรากดเข้าไปได้เลยครับผม แล้วก็มาถึงเมนูต่อมานะครับตรงนี้ก็จะเป็นข้อกำหนดและเงื่อนไขบริการนะครับตรงนี้ทำการติ๊กทุกข้อเลยครับผม ตรงนี้แอดขอข้ามไปเลยนะครับทำการติ๊กให้หมดเลยนะครับแล้วก็กด ยอมรับข้อตกลงนะครับเงื่อนไขนะครับแล้วก็กดถัดไปได้เลยครับ แล้วก็เมนูต่อมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการจัดการข้อมูลส่วนบุคคลนะครับให้กดรับทราบด้านล่างนะครับขวามือนะครับผมกดคลิกได้เลยครับ แล้วก็ ลำดับต่อมานะครับก็จะเป็นแบบฟอร์มขอความยินยอมเกี่ยวกับข้อมูลนะครับผมตรงนี้ก็ เลื่อนลงมาด้านล่างสุดเลยนะครับ ตรงนี้จะมีข้อความให้ติ๊กนะครับแล้วก็ติ๊กไว้ครับทั้งหมด แล้วก็กดยินยอมนะครับผมกดยืนยันนะครับ แล้วก็ลำดับต่อมานะครับจะเป็นการระบุหมายเลขโทรศัพท์มือถือครับแล้วก็ทำการใส่ให้เรียบร้อยนะครับผมเมนูต่อมานะครับก็จะเป็นการ ใส่นะครับ โอ ที โอ ที พี นะครับเพื่อ ส่งไปที่มือถือที่เราให้ไว้นะครับผมตรงนี้ก็จะมีระยะเวลาในการห้านาทีนะครับทำการตรวจสอบให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ใส่ให้เรียบร้อยกดถัดไปได้เลยครับผม มาถึงลำดับต่อมานะครับจะเป็นขั้นตอนการเปิดบัญชีแล้วนะครับผมตรงนี้ก็ ทำการกรอกข้อมูลบัตรประชาชนนะครับตรงนี้จะมีขั้นตอนนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับเรากดถัดไปได้เลยครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ จะเป็นการกรอกข้อมูลบัตรประชาชนนะครับเราก็ทำการกรอกให้เรียบร้อยนะครับผม เมื่อกรอกเรียบร้อยเรากดคำว่าถัดไปได้เลยครับ ลำดับต่อมานะครับ เมื่อกรอกข้อมูลบัตรประชาชนข้อมูลส่วนตัวเรียบร้อยนะครับ ก็มาถึงลำดับต่อมานะครับ จะเป็นช่องทางในการยืนยันตัวตนนะครับ ก็คือว่าสามารถทำการยืนยันตัวตนได้ด้วยตนเองผ่านสองช่องทางนะครับ ที่สะดวกสบายนะครับ ตรงนี้เรากดคำว่าเริ่มต้นได้เลยนะครับ ด้านล่างนะครับผม เมนูต่อมานะครับ ก็คือเลือกช่องทางการยืนยันตัวตนนะครับ ตรงนี้ก็จะมีสองทางเลือกนะครับ ก็คือแอดให้แนะนำยืนยันตัวตนด้วย เอ็น ดี ไอ ดี นะครับ คลิกเข้ามาครับผม แล้วก็มาสู่เมนูต่อมานะครับ ก็จะเป็นการเลือกผู้ให้บริการยืนยันตัวตนนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นธนาคารต่างๆนะครับ ก็คือจะมีให้ทั้งธนาคารกรุงเทพนะครับ หรือจะเป็นธนาคารกสิกรไทยนะครับ หรือจะเป็นธนาคาร เอส ซี บี นะครับผมไทยพาณิชย์นั่นเองนะครับผม หรือจะเป็นธนาคารกรุงไทยนะครับ ตรงนี้ก็สามารถยืนยัน เอ็น ดี ไอ ดี ตัวตนได้นะครับผม ตรงนี้ก็ ทางใดทางหนึ่งนะครับ แล้วแต่สะดวกนะครับผม ก็ ทำการเลือกถัดไปได้เลยครับผม เมนูต่อมานะครับ ก็จะถึงขั้นตอนการยืนยันตัวตนแล้วนะครับ ผ่านไอ ดิจิตอล ไอ ดี นะครับ หรือ เอ็น ดี ไอ ดี นะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นเงื่อนไขแอดขอข้ามไปเลยนะครับ เรากดเมนูด้านล่างนะครับ ยืนยันตัวตนนะครับ กดเข้าไปได้เลยครับผม ลำดับต่อมานะครับ เมื่อยืนยันข้อมูลเรียบร้อยนะครับ ก็ให้กลับมาที่แอปพลิเคชันของ กรุงศรีนะครับ เค เอ็ม เอ นะครับ แล้วก็มาต่อกันทำต่อนะครับผม ก็คือจะเป็นถึงข้อมูลเพื่อการเปิดบัญชีนะครับ ตรงนี้ก็ทำการตรวจสอบให้เรียบร้อยนะครับผม เสร็จแล้วเราก็ เมื่อตรวจสอบเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดถัดไปได้เลยครับผม ลำดับต่อมานะครับ ก็ทำการตรวจสอบข้อมูลเพื่อการเปิดบัญชีให้ถูกต้องนะครับผม ชื่อนามสกุลนะครับ เลขบัตรประชาชนนะครับ สัญชาติต่างๆ โทรศัพท์มือถือนะครับ แล้วก็เมื่อถูกต้องเรียบร้อยนะครับ เรากดข้อมูลถูกต้องด้านขวามือล่างได้เลยครับผม ตรงนี้นะครับก็จะมีคำถามนะครับ เกี่ยวกับธุรกรรมที่คาดหวังจะใช้บริการนะครับผม ก็คือว่า ตอนนี้จะคลิก สามารถคลิกได้เลยครับ ใช่หรือไม่ใช่ก็ตามสะดวกนะครับ กดเมื่อกดเรียบร้อยครับกดทำการกดถัดไปได้เลยครับผม เมนูต่อมานะครับ เป็นการยืนยันการเปิดบัญชีเงินฝากนะครับ กดคำว่ายืนยันเรียบร้อยนะครับ ลำดับถัดมานะครับ เป็นการตั้งรหัสพินนะครับ ก็ทำการตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็รหัสพินทั้งหมดจะเป็นหกหลักนะครับผมสำหรับการใช้งานแล้วก็เปิดบริการ การทำรายการนะครับกดตั้งรหัสพินด้านล่างได้เลยครับผม ตัวนี้เราก็ทำการ ตั้งรหัสพินนะครับ เมื่อตั้งรหัสพินเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลำดับสุดท้ายนะครับ ก็คือจะขึ้นมาว่าบัญชีเปิดสำเร็จแล้วนะครับ แล้วก็จะมีบอกวันที่แล้วก็เวลามานะครับ ตรงนี้ก็เป็นชื่อบัญชีนะครับ ออมทรัพย์นะครับ ออนไลน์จัดให้ แล้วก็เป็นเลขบัญชีนะครับ ตาม ที่ปรากฏมาเลยนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นอันเสร็จนะครับผมก็คลิปนี้ก็ขอบคุณครับที่ติดตามกันจนจบนะครับผมก็อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งติดตามกันด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ